แปลกตรงที่ว่าผู้หญิงโดนจับ แล้วพอจับเข้าไปในรถเหมือนจับอุ้มตัวเขาเลยคุณผู้ชมฮะแถวรามคำแหง และไปอุ้มตัวเข้ามาเนี่ยลากขึ้นรถ หลังจากนั้นเหมือนเอาปืนตบเขาด้วยนะฮะแล้วปรากฏว่าชาวบ้านก็เลยแจ้งพี่ๆกู้ภัยบอกพี่กู้ภัยมันมีผู้หญิงโดนดักอุ้มตัวกู้ภัยก็ขับตามใช่ป่ะไอ้
ใช่ฮะก็คือกู้ภัยขับตามน่ะรถข้างหน้าคือรถของคนก่อเหตุเก๋งสีดำติดแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะหลังจากนั้นก็คือกู้ภัยบอกพอได้รับแจ้งก็เลยขับตามณเวลานั้นน่ะเห็นว่าคนร้ายมันมาไม่ต่ำกว่า2คนแล้วก็มีน้องผู้หญิงอยู่ในรถคันข้างหน้า
นี่ ลองฟังเสียงดูนะฮะเขาคุยอะไรกันฮะ
ใช่ครับหญิงควาย ครับโตโยต้าวีออสสีดำครับ แก้ไขเป็น โตโยต้าอัลติสสีดำเนี่ย ของแจ็คมุ่งหน้าแยกบางชันครับมุ่งหน้าแยกบางชัน
ให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้นี่พี่ๆมูลนิธิร่มไทรจุดบางชันเขากำลังไล่ล่ารถเก๋งเนี่ยนะครับซึ่งอุ้มผู้หญิงมาเนี่ยจากรามคำแหง164แล้วสุดท้ายไปคลาดกับรถเก๋งคันนี้ก็คือแถวรามคำแหง207เนื่องจากว่ารถเก๋งเนี่ยมันไปส่งผู้หญิงลงก่อนแล้วกลายว่าพวกพี่ๆเขาต้องตามเนี่ยว่าเฮ้ยแล้วเองไปอุ้มผู้หญิงขึ้นมาอย่างนี้ได้ยังไงคุณผู้ชมครับหลังจากที่ไล่ล่ากันวันนี้เราเจอพี่สมศักดิ์เลยคนที่ขับรถไล่ล่าแกก็บอกให้ฟังบอกแกก็ตกใจมากเพราะตอนที่แกช่วยน้องผู้หญิงอะไอ้เห็นบอกว่าผู้หญิงเองก็เหมือนกับโดนฉุดขึ้นรถมาใช่ป่ะ
ใช่ฮะคือแกได้มีโอกาสคุยกับน้องผู้หญิงหลังจากที่น้องผู้หญิงปลอดภัยแล้วแกบอกว่าตอนกู้ภัยเนี่ยขับรถตามไปเรื่อยๆเนี่ยหลังจากที่ขับตามอยู่มีทีมแจ้งเข้ามาว่าน้องผู้หญิงปลอดภัยแล้วนะถูกทิ้งเอาไว้ข้างทางแกก็เลยบอกว่าถอนทีมกลับมาแกบอกว่าส่วนหนึ่งที่กู้ภัยไม่ตามต่อเพราะว่าตอนที่ไปเจอรถคันนี้อันนี้คำอ้างของพี่กู้ภัยนะบอกเห็นว่าไอ้คนในรถที่บอกไม่ต่ำกว่า2คนมันเปิดกระจกออกมาแล้วมันชักปืนออกมาเหมือนจะขู่ยิงพี่กู้ภัย
อ๋อเหรอ
พี่กู้ภัยก็ต้องถอนตัวปรากฏหลังจากนั้นกลับมาคุยกับน้องผู้เสียหาย
แป๊บหนึ่งนะแล้วตอนไล่ล่าคุณผู้ชมสังเกตนะไอ้รถเก๋งคันดำมันขับแบบไม่กลัวคนด้วยนะฮะคือกำลังสงสัยว่ามันเป็นตำรวจหรือเปล่านี่เห็นไหมฮะนี่ช็อตนี้เปิดเสียงขึ้นมาหน่อยสิทีมงานเมื่อกี้เนี่ยมันนึกจะตัดมันตัดเลย อันนี้ไม่ได้ว่าพี่ตำรวจนะเพราะตอนแรกเราก็เอ๊ะมันเป็นเรื่องผู้หญิงโดนชุดพวกชุดสืบอุ้มหรือเปล่าหรือยังไงแล้วเพราะว่ามันจะมีเรื่องการจับผิดตัวเนี่ยแหละแต่ประเด็นก็คือพี่ๆกู้ภัยเขาบอกเอ๊ะหรืออาจจะไม่ใช่ตำรวจเพราะอีกมุมหนึ่งมันคือเรื่องผัวเมียหรือเปล่าแต่ในรถเนี่ยมันมีปืนพี่เขาเลยต้องปล่อยมันไปแล้วคุณผู้ชมดูนะฮะขวามือเนี่ยที่พี่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ย มันขับรถแบบไม่สนใจโลกเลย มันเลยทำให้เขาต้องสละใช่ไหม
ใช่ฮะแล้วแกบอกว่าน้องผู้หญิงเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย แก้วคือน้องผู้หญิงผู้เสียหายเอาเสื้อผ้าจากหอพักอพาร์ตเมนต์เนี่ยลงมาซักอยู่ที่ด้านล่างนึกออกไหมฮะตู้หยอดเหรียญจังหวะซักอยู่มีชายแปลกหน้ามาล็อกตัวและอุ้มขึ้นเก๋งไปเลยตัวเองก็ไม่รู้จริงๆว่าเป็นใครจังหวะที่มันพาขึ้นมาบนรถเนี่ยอ้างว่าคนร้ายมีการเอาปืนมาข่มขู่เหมือนมีการเอาปืนตบเหยื่อด้วยแล้วพอหลังจากคุยไปคุยมาเหมือนทำนองไม่รู้มันติดต่อใครแล้วบอกจับผิดตัวหันมาบอกน้องผู้หญิงบอกห้ามแจ้งความนะห้ามบอกใครแล้วก็บอกจับผิดตัวแล้วปล่อยน้องลงข้างทางแถวรามคำแหง185ฮะ
เหรอ โอ้
ก็มีญาติของน้องผู้เสียหายครับขับรถมอเตอร์ไซค์มาที่จุดแล้วก็มาแจ้งบอกว่าให้ช่วยตามรถคันนี้หน่อยสีดำทะเบียนนี้ พวกผมก็ตามกันพอตามไปถึงรามคำแหง185เขาก็ทำการได้จอดรถ ผมก็เขาจอดรถแล้วผมก็จะประกบให้เขาอยู่กับที่ครับเขาก็ปาดรถออกแล้วก็หนีเลย ไม่ได้ตามกันออกถนนเสรีไทยแล้วก็วนกลับรถมาเข้าแฟลตบางชันแล้วก็ออกบึงกระเทียมแล้วก็มาวนเข้าเสรีไทย แล้วก็ไปกลับรถที่โรงพยาบาลเสรีรักษ์แล้วก็เข้าถนนรามคำแหงต่อแล้วก็จะไปคาดกันตรงตอนที่ แยกเคหารามครับผมไม่แน่ใจว่าเขาขึ้นสะพานหรือว่ากลับรถด้านล่างเพราะว่าช่วงนั้นอะรถมันเยอะมากเลย ก็
คุณผู้ชมครับล่าสุด หลังจากที่วันนี้เราตามคดีนี้นะครับเพราะมันแปลกตรงที่ว่าน้องผู้หญิงเนี่ยปลอดภัยคุณผู้ชมครับโดนทิ้งคำถามก็คือระหว่างที่มันขึ้นรถมาแล้วปืนตบทำไมมันเพิ่งมาสะกิดว่าเอ้ยตายแล้วผู้หญิงผิดตัวเราไปได้วงจรปิดมาใช่ไหมไอ้
ใช่ฮะมันมีวงจรปิดช่วงใกล้ๆซอยตรงจุดที่น้องถูกอุ้มก็คืออพาร์ตเมนต์แถวรามคำแหงเนี่ยฮะปรากฏว่ากล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพเอาไว้ได้จะเห็นกล้องวงจรปิดวินาทีรถเก๋งสีดำหลังจากอุ้มน้องเสร็จขับขี่รถผ่านเส้นทางซอยรามคำแหงแล้วก็ออกถนนรามคำแหงก่อนที่จะเป็นวินาทีตอนไล่ล่านี่ฮะ
มันจะเร็วจังเลยมันขับเร็ว
อันเนี้ย มันจะเร็วใช่ฮะช่วงนี้ก็คือน้องเนี่ยอยู่ในรถแล้วก็มันจะมีวงจรปิดมุมอื่นๆที่เห็นว่ากู้ภัยมีการขับรถประกบตามเนี่ยฮะพอได้รับแจ้งเหตุว่ามันมีเก๋งคันหนึ่งไปอุ้มผู้หญิงมา
สุดท้ายเราโทรศัพท์ไปหาน้องแก้วไอ้
ครับ
แก้วเล่าว่ายังไงบ้างอะทำไมอยู่ๆโดนอุ้มมาแบบนี้
แก้ว คือวันนี้ต้องบอกแก้วเขาบอกเขายังกลัวอยู่แล้วก็ผวาอยู่แต่ไปแจ้งความแล้วตำรวจส่งตัวไปตรวจร่างกายแก้วเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนี้มีการสอบปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางชันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวเองเล่าสั้นๆว่าตัวเองพยายามจะขัดขืนว่าคนร้ายที่ไม่รู้จักกันเลยอุ้มขึ้นรถเก๋งสีดำใต้อพาร์ตเมนต์
เดี๋ยวก่อน เอาตรงนี้ก็คือเขาไม่รู้จัก
ไม่รู้จักฮะ
เพราะตอนแรกบอกเป็นเรื่องชู้สาวถ้าเป็นชู้สาวแก้วต้องรู้ว่าใครอุ้มแต่แก้วบอกว่าแก้วไม่รู้จัก
ไม่รู้จักแล้วพอขึ้นไปปุ๊บก็ถูกทำร้ายร่างกายจังหวะที่อยู่บนรถเนี่ยคนร้ายมีการใช้อาวุธปืนตบเข้าที่หัวทุบเข้าที่หัวขณะนั้นเนี่ยคนร้ายจู่ๆมันก็ตัดสินใจปล่อยตัวลงแล้วทิ้งท้ายเอาไว้แค่ว่าจับผิดตัวห้ามไปแจ้งความ
ตอนนี้ก็ อาการก็จะมีพวกรอยถลอกตามร่างกายแล้วก็พวกรอยช้ำอะค่ะเพราะว่า มันยื้อกระชากกันก่อนที่จะขึ้นรถอะค่ะ แล้วก็มีรอยหัวโนหัวปูดค่ะเพราะว่าโดนทุบหัวด้วยแล้วก็โดนตรงทุบตรงบริเวณท้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วค่ะกำลังมาโรงพยาบาลค่ะเพราะว่าตำรวจก็คือส่งมาตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนค่ะตอนนี้ก็
ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ